อ่าโอเคนะครับ อ่า ครับ แล้วก็ของโรงเรียนอนุบาลวิทยาศาสตร์ตอนนี้กำลังมานะครับกำลังมา
ดูจากโดรนนะครับ
ค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านพิรมศรีธาดานะคะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ท่านผู้ปกครองนะครับทุกท่านนะครับ สามารถที่จะมา ลูกอาสี่โรงนะครับผู้ถือป้ายโรงเรียนบ้านทุ่ง
ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการอนุวัฒน์โลมาลีนะคะ ประธานโตยเด็กหญิง
ให้แก่ผู้มีเกียรติและท่านประธานได้ชื่นชมกันนะครับ ครับก็บ้านกูบังจามัง ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนบ้านสุดา นะครับก็เด็กรัชมีกาตา เด็กหญิงปิยฉัตรบุญเพาะ เด็กหญิงวานิชาลำดีนะครับ
ไม่น้อยกว่า
เคยเคยมาแล้วปีที่แล้ว
นะครับ เพื่อมาให้ท่านพ่อแม่พี่น้องและแขกผู้มีเกียรติและก็ท่านประธานได้ชื่นชมความสวยงามอย่างอลังการของนะครับ นำโดยผู้อำนวยการนางอรุณาจาเดอินนะครับนักนะครับ
เรียน ผสมผสานนะคะ มี
เด็กหญิงเซ็งเซ็งนี้มาจากประเทศ
พม่านะคะสัญชาติพม่านะคะ
พม่านะครับ
ธงโรงเรียนโดยเด็กชายทินภัทรสุวาหลังค่ะ
และ
เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้มีความรู้คู่คุณธรรมรักความเป็นไทยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ครับวันนี้โรงเรียนบ้านจันนิมาในชุดสีสันแฟนซี
หน้าท่านประธานนะคะเป็นขบวนของโรงเรียนบ้านจารุลีตีมาสุรีเด็กหญิงฮันนายาประจันเด็กหญิงสุวรรณีฮามาแอเด็กหญิงไอลดานา
ทางการศึกษา สิบหกคนมีนักเรียนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลหนึ่งถึงชั้นระดับประถมศึกษาปีที่หก
สีประจำโรงเรียนคำขวัญโรงเรียนโดยเด็กหญิงอินอินฮาสีเสนนะคะ
นะครับพลากร
ตำบลสลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะคะมีจำนวนครูและบุคลากรด้วยกันสิบห้าคนนะคะและจำนวนนัก
พระราชทานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย นายวิมลเดชะ นะครับ คทากรนะครับเด็กหญิงไมสาระ เทศ
ฐานและประเมินคุณภาพการศึกษานะคะในตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง นะคะการประธานหน้าประธานของเรานะคะ คทากรโดยเด็กหญิงมุกดา
ท่านว่ากรรมการตัดสินขบวนพาเหรดบางท่านนะครับต้องใส่แว่นนะครับเพื่อที่จะดูความละเอียดของแต่ละโรงเรียนนะครับ
นะคะ
ครับล่าสุดนั้นไปตัดสินระดับชั้นที่หกที่จังหวัดภูเก็ตมานะครับท่านผอโยหานและท่านผอบัวผัดนะครับเด็กหญิงนันทิยาบางทองเด็กหญิงรุ่งไอด้าหลังจิตและเด็กหญิงสุเก็บขยะ ทักษะใต้คลื่นลึก ไม่สร้างลึกบาดแผล ให้ทะเลหมางไม่สร้าง
สืบสานรักท้องทะเลล่า ให้ท้องฟ้าสวยใสสุดไกลตาคู่ธาราคู่ไทยไปนิรันดร์นะคะ
โอ้โห
อ่า
นะครับ
คอนเซ็ปต์ของขบวนพาเหรดสวยงามนะคะน่ารักและก็ อนุรักษ์ท้องทะเลไทยของเรานะคะ
นะครับ มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบเอ็ด คนนะครับ รายงานทั้งหมด
ขาวขาวแปลงประกายความหลากหลายทางวัฒนธรรม ว่ายงามและรำสวย ร้อยเรียงด้วยคุณธรรม นำทางด้วยปัญญา รวมรวมใจและภักดีสืบศรัทธาบรรพชนไทย
ตามมาด้วยขบวนแฟนซีนะคะมาในธีมของขบวนนักรบนะคะปลุกจิตสำนึกความรักชาติเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะสร้างความเป็นหนึ่งเดียว
นะครับถ้าดูด้วยสายตาของ ขบวนพาเหรดของทั้งสิบโรงเรียนในตอนนี้ ก็ไม่ต่างจากการประเมินของ ไอ ที เอ ออนไลน์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าหก เก้าสิบเก้าจุดเก้าจุดเก้าเก้า อยู่ประมาณนี้จากมัธยม
เชี่ยวชาญพิเศษเลยใช่ไหมคะท่านผอ.ปกป้องประเทศไทยของเรานะคะ
ครับผม ถ้าจะบอกว่าไทยรักรักสงบไทยรบไม่ขาด
นะคะ ป้ายโรงเรียนโดยเด็กชายอัฟฟานมณีโกบและเด็กหญิงสุพีรดาสลามาดนะคะ คทากรเด็ก
ตั้งสถานเด็กหญิงกุลพัฒน์ทองเทศเด็กชายอัสนาวีนุ้ยดำและเด็กชายรัญชวิทย์ และสกุล โรงเรียนเปิดทำการสอนให้กับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม
สีประจำโรงเรียนของประเมินสุขาดีมีความสุขระดับดีเลิศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลค่ะได้รับ เกียรติบัตรนะคะผลการสอบโอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์สูงสุดระดับ
เรารอลุ้นว่าขบวนที่กำลังเคลื่อนอยู่ท้ายๆนะครับขึ้นมาในส่วนของวงล้อนั้นเป็นขบวนอะไร
คู่รักทัชมาฮาลนะคะ
คู่รักทัชมาฮาลโอ้โห
ตำนานความรักสีชมพูนะคะความรักที่ยิ่งใหญ่ดังไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ
ถ้าคู่รักนี้ทั้งสวยทั้งหล่อทั้งดีขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
และตามหลังนะคะตามหลังมานะคะในชุดสุดท้ายท้ายสุดนะคะ การเคารพบท ขอเสียงปรบ
ท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาสละเวลาและให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑาพญาบังสาเกมครั้งที่ หก ประจำสงในการจัดการแข่งขันดังนี้ หนึ่ง เพื่อเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยที่แข็งพันบาท ได้รับอนุเคราะห์สนับสนุนจากเจ้าหน้าที่ประจำสนามสถานที่การแข่งขันและวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองสตูล สอง
กองเชียร์ทุกคน ที่ร่วม แรงร่วมใจ ทำให้การแข่งขันครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
อ่า
ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น และขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้า
ชุดใหญ่ของการแสดงในพิธีเปิดอีกสักครู่นะคะรอขบวนเคลื่อนอย่างช้าๆนะคะ
ข้อมูลเป็นเบื้องต้นว่านักแสดงที่จะทำการแสดงในสนามครับ ไม่น้อยกว่าร้อย
ค่ะ ลำดับต่อไปโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบ นะคะเคลื่อนขบวนตามโรงเรียนบ้านใหม่ออกไปแล้วนะคะ
แก้วสะอาด นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนอนุบาลเมืองสตูล เป็น เด็กชายธัญฤทธิ์แก้วสะอาดนะครับเป็นนักมวย นะครับของในพื้นที่ ตำบลถลุงนะครับ